สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนๆค่ะดูคะน้ากลุ่มนี้ค่ะ งามงาม กำลังเริ่มจะเออ แตกแตกดอกอะค่ะเนี่ยค่ะน่าจะไม่ น่าจะไม่เอานะเอาดีค่ะ เอาไปเอาไปสักหน่อยเนาะค่ะงามเหลือเกิน เนี่ยมีคนหาไว้แล้วด้วยค่ะนี่ หรือว่ามันใน ไม่ใช่คนก็ได้ค่ะบางทีอาจจะเป็นสัตว์เนาะค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวน่าจะเก็บสักหน่อยนะคะเพราะว่า มันงามค่ะงามแล้วก็จะเอาไปจิ้มน้ำพริกสักหน่อยนะคะ วันนี้เลิกงานเร็วก็แวะมาเก็บคะน้าสักแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงแต่จะไม่เอาเยอะหรอกค่ะเพราะว่า เออเอาเอาไปแค่กินเนาะค่ะ นี่ค่ะงามงามเพื่อนค่ะ อุ้ย ส่องแดดส่องลม นี่ค่ะ โอ้ น่าจะนี่นะคะเอาเอาเอามีดไว้ไหนเนาะ เดี๋ยวเอาใส่เลย ใส่ถุงไปค่ะมีถุงอยู่ค่ะ โอ้ยงามค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ โอ้โหอันนี้บานดอกแล้วไม่เอา เอาที่ไม่บานดอกนะคะ นี่ เอาสักสี่ห้ายอดพอค่ะ โอ้ยตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องจะเห็นบ่นี่ค่ะ เพื่อนๆ โอ้ยขออนุญาตด้วยค่ะสั่นหน่อย โอ้ย เห็นบ้างค่ะ อืมเห็นอยู่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาที่มันไม่เป็นดอกนะคะ นี่ อืมนี่ค่ะ ไม่เอาเยอะด้วย เอานิดเดียวค่ะ พอกิน เหมาะของงามค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ อืม งามมากเลย เออ เออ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  นี่ค่ะเพื่อนๆอุ้ยโทษทีเด้อค่ะอุ้ยโอ้ยมันหักอะค่ะเพื่อนๆไม่รู้ใครทำหัก โอ้ใครมาเด็ดมันอย่างเงี้ยดูสิ มือไปถูกนิดเดียวหักเลยเอาซะ ดูเนี่ยค่ะมันมีรอยเห็นไหมคะ เนี่ยน่าจะเอาต้นนี้นะโอ้ นี่ค่ะ อืม อืม แล้วก็อันนี้อีกอันนึงพอค่ะ พอแล้วค่ะ นี่ค่ะได้หลายอยู่นะคะ นี่ พอละเดี๋ยวนาเอาถุงมาค่ะ ไปค่ะเดินกันโน่นค่ะโอ้พวกเดินค่ะนี่ค่ะ นาเดินมาเดินมานะก็เจอผักโหมค่ะนี่ค่ะ แต่นาจะเก็บสักหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะมันงามนู่นค่ะนู่นอีกก้อนนึงนู่นค่ะ เดี๋ยวเอาสักหน่อยนะคะเอาไปแกงค่ะแล้วไม่ก็ไปลวกจิ้มน้ำพริกเนาะ นี่ค่ะ โห นี่ค่ะตัดอย่างนี้เลยค่ะ อืมนี่ นี่ค่ะ กำลังนี่เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนาตัดให้ดูสองสามยอดก่อน นี่ค่ะ กำลังนี่เลยกำลังกินเลยนะคะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อ่อนๆ อืม นี่ค่ะ ลวกจิ้มน้ำพริกเด้อค่ะอร่อย อืม ยอดมาเลยเลย นี่ค่ะ โอ้โหกำต้นเดียวนี่ก็พอแล้วเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาแต่ยอดนะคะ ใบแก่ๆก็ไม่ต้องเอานี่ค่ะ งามๆค่ะเพื่อนๆดู นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ พอแล้วนะคะ นั่นค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้โหงามเลยเดี๋ยวเอาตรงนี้สัก สามสี่ยอดก็พอแล้วนะคะ นี่ค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะจบด้วยคลิปผักเออผักโหมเนี่ยแล้วค่ะงามๆนี่แล้วค่ะ ได้นิดหน่อยค่ะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็บานดอกหมดแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานานจะจางเอาตรงที่มันบานดอกสักสามสี่ยอดก็พอแล้วค่ะนี่ค่ะเราก็จะเอาผักโหมด้วยนะคะคลิปนี้วันนี้สวัสดีนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนลนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆค่ะว่าจะพาไปดูชมอะไรอีกนะคะคลิปนี้วันนี้สวัสดีจ้านี่ค่ะ ผักโหม เนี่ยค่ะพี่เพื่อนๆ ผักโหม กับคะน้านะคะคะน้าทะเล นี่ค่ะสองอย่าง ผักโหมถ้าบานดอกแล้วก็จะไม่อร่อยนะคะขนาดนี้กำลังกินกำลังอร่อยเลยค่ะนี่ค่ะจะมาต้มผัด แกง แกงเลียง หรือกินดิบก็ได้ค่ะเพราะ ฝรั่งเขาชอบกินเป็นสลัดนะคะนี่ค่ะ มันก็เริ่มบานดอกแล้วนะคะเพื่อนๆคะมันจะไม่ไม่ไม่มีให้เรานี่แล้วค่ะขุดแล้ว เราก็เลย นาก็เลยเก็บเอาแต่อย่างนี้มานะคะพอที่กินได้ค่ะนี่ค่ะ